ยำเนื้อ แกงเนื้อไพเมธ แกงเนื้อ อืมดูสุดยอดมาก เอาเลยครับผม ปึ๊บ ว้าว นี่ สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับที่กระท่อมอะไรดีครับยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับผมก็ฝากตั้งชื่อให้ด้วยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราสร้างกระท่อมไปนะครับผมก็มีคุณผู้ชมนะครับแนะนำเข้ามาเยอะมากอยากให้ทำเพิ่มนะครับวันนี้เราก็จะมาทำเพิ่มกันนี่ ช่างนนท์นะครับผม แล้วก็นี่ครับ เชฟนะครับผมทำอะไรอยู่ครับ
เริ่มโลกฝึกไหมนะครับ
เราเปลือกไม้อยู่เราจะทำอะไรบ้างพ่อวันนี้
ทำมากะผนังเลยกะ
ทำผนังเนาะ
อืม
ทำผนังติดหน้าต่างนะครับรอดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับวันนี้จะทำให้เสร็จเลย นี่ปอกเสร็จแล้วครับปอกบ้างไม่ปอกบ้างนะคุณผู้ชมเมื่อยมากเมื่อยแขนมากเลยปอกช่วยกันปอกโอ้โห มาอันนี้เดี๋ยวเราจะยึดตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อความแข็งแรงนะข้างล่างเนี่ย จะตอกยึดหน่อย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะเริ่มทำผนังกันนะครับ จะใส่หน้าต่างตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ แล้วทำที่กั้นตรงนี้นะครับเป็นห้องเลยห้องนอนเลยนะครับแล้วทำหน้าต่างตรงหัวนอนอีกอันหนึ่ง ก็ตามคำขอ FC ครับผมบอกว่าให้ทำเป็นที่พักด้วยนะครับจัดไปครับ ติดเสร็จแล้วหนึ่งอันครับคุณผู้ชมดู โอ้โหนี่ถ้าเปิดออกไปนะจะเป็นทุ่งนาเลยนะเนี่ยอันนี้เราจะยกขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อให้มันมีมิติดูดีขึ้นมาหน่อยมาเดี๋ยวเราทำตรงนี้ต่อครับผม นี่เราก็ติดหน้าต่างไปนะครับติดหน้าต่างสองบานมองผ่านนี่วิวสวยเลยอะ แล้วก็ด้านนี้อีกบานหนึ่ง อันนี้ก็จะทำ ฝาขึ้นมานะครับ กินข้าวเที่ยงกันก่อนนี่ด้วงเหรอวะด้วงไหมกะ
ลงไหม
ด้วงไหมแล้วก็ยำ ยำเนื้อเนื้อต้มแกงเนื้อไผ่เมธ แล้วก็น้ำพริกตาแดงอ่ะพ่อเปิดหัวเลย
มาครับผมชมกินข้าวเตี้ยงนะครับ
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง
เอาครับเอาข้าวเหนียวกัน
<laughs> อันนี้แกงใส่ปลาดุกนะครับ
อืมหม้อหนึ่ง อืม อืม
มะเดื่อ ลูกมะเดื่อ ยอดยังมีอยู่ป่ะช่วงเนี้ย
นี่ก่ะ
มีอยู่เนาะ
อืม
แกงแกงแกงยอดเดื่อนี่นะ
อืม
อะไรช่างเอาเลยจัดเลย
อืม
ตามสบายครับผม นี่ข้าวเป็น ข้าวเหนียวแดง อืม
อืมสุดยอด
ดูวิวไปด้วย วิวทุ่งนาครับผม แกงเนื้อ
มา
อืม
มาอยู่มาอยู่
ไว้อยู่นะ น้ำพริกตาแดงด้วยโอ้ลืมหนังปองอ่ะ
อืม
โอ้หนังปองมาด้วย
อืม
มาครับนั่งกินข้าวกัน อาหารประมาณนี้ครับ สวัสดียามบ่ายนะครับโหถ้าตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยลมจะแรงมากครับคุณผู้ชมตอนเช้าไม่มีลมเลยนะ กลางวันพอบ่ายแล้วนี่ดูดิดูดูต้นใบกล้วยครับ ในนั้นจะทำเป็นโครงแล้วก็จะเอา ผนังมาติดนะครับประตูนะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะทำผนังกันแล้วนะครับผมลายสารนี่ก็แบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยเขาเรียกว่าสารอะไรพ่ออย่างเงี้ย
ไอ้สอง
ลายสองมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเหมือนเคลือบอะไรสักอย่างมันจะเรียบกว่านี้นะแต่นั้นราคาราคาจะแพงกว่า นี่ ใช้สายไฟครับรัดไว้หน่อย ป้องกันลมนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็จะ ส่องลมเต็มๆเลย ผนังเราด้านนี้เสร็จแล้วครับผมแข็งแรง ด้านนี้ก็น่าจะต้องตัดต้องอะไรอยู่นะครับเห็นช่างบอกจะทำแบบเป็นแผ่นนี้เป็นแผ่นนี้ ติดตรงนี้เสร็จแล้วครับผมสวยเลยตอนนี้เหลือบานหน้าต่างนะครับยังไม่ได้ใส่ต่อไปครับผมเดี๋ยวเราจะมา ติดด้านนี้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับผมโอ้ถ้าปิดแล้วก็นี่แบบแดดไม่เข้ามาเลยนะคุณผู้ชมมันก็ยังจะมีช่องแบบเล็กๆอยู่ประมาณนี้ก็ไม่ร้อนครับ ช่วงนี้แดดกำลังมาเลย ดูดิข้างนอกเนี่ยแดดร้อนมาก เดี๋ยวมุมนี้ครับด้านบน นี่ โหยเก็บ เก็บ <coughs> แสงเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวติดให้เสร็จให้หมดก่อนค่อยมาเปิดหน้าต่างดูนะ ข้างล่างใส่หมดแล้ว เหลือด้านบนครับ นี่ อือหือไม่ชิดเลย อือหือดู สุดยอดมาก ตีตรงนี้หน่อยครับจะเป็นที่นอนเลยตรงนี้ตามคำขอ เอฟ ซี เลยครับผม ประตูยังไม่ทำนะครับแค่นี้ก็นอนได้ละอันนี้วัดแล้วมันเหลือหน่อยก็ต้องออกนะครับ เอาเลยครับผม ดันดัน เพิ่ม อืม นอนได้ละตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยครับคุณผู้ชมผนังของเรานะ เมื่อกี้ทำแดดยังออกอยู่เลยครับตอนนี้ พระอาทิตย์ตกไปแล้ว ก็ทั้งวันครับผมได้ประตูเอ้ยไม่ใช่ได้หน้าต่างได้ผนังครับ เดี๋ยวลองเปิดหน้าต่างดูดีกว่า จะเห็นอะไรครับ ปึ๊บ ว้าว นี่ มองเห็นทุ่งนาภูเขา มุมนี้ครับเดี๋ยวมาดูมุมนี้ต่อ อือโอ้ถ้าเป็นตอนเช้าจะเป็นยังไงไม่รู้นะ นี่ เรียบร้อยครับ อันนี้ปิดท้ายแล้วครับกันไว้หน่อย ทำโครงสร้างไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบคานขึ้นมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำมาอย่างนี้อีก จะเป็นโต๊ะเป็นวางเงี้ย แล้วก็นั่งอย่างนี้ไง วางถ้วยวางข้าววางกาแฟ ยาวไปนู่น โห ข้างล่างนี่ก็สูงเอาเรื่องนะ พิว เสาที่หนึ่ง เสาที่สองครับ เสาตรงนี้มันจะไปยันข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อค้ำตรงระเบียงให้แข็งแรงด้วยนะครับ เพิ่มความมั่นใจมากขึ้น อืม นี่นี่นี่ดูดู เห็นไหมจะทำแบบเนี้ยเป็นเหมือนโต๊ะเลยครับ เป็นคานนี้เนาะ นี่เห็นไหม แล้วก็เอาฟากหรือว่าเอาไม้อัดอะไรมาปูไว้ก็ได้ครับ เป็นที่วางของ สวยงามเลย เรียบร้อยครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ได้หน้าต่างได้ผนังแล้วก็นี่ทำคานไว้ก่อน ขึ้นมาดูวิวพ่อ วันนี้ก็ถือว่าเสร็จเนาะ เสร็จแล้วครับ ได้ผนังได้หน้าต่างนอนได้แล้วครับผม แต่ว่าประตูนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนไอของนี่ก็เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดนะครับ ทำก็เสร็จตอนเย็นตลอดเลยนะครับ ดูได้ชมวิวก่อนกลับบ้าน ก็ขอบคุณช่างโนนนะครับผมที่มาทำให้คลิปที่สองนะครับ อันนี้ก็ เอฟ ซี ขอมาบอกว่าทำเสริมให้หน่อยทำที่นอนให้ดูหน่อย วันนี้ก็จัดให้นะครับ โอเค คุณผู้ชมอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์บอกนะผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผม ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ช่างนนท์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ยอมสวัสดีนะ ปิดท้ายด้วยวิวครับ
<laughs>